โอ๊ยแป๊บนึงค่ะอาจารย์
สวัสดีครับพวกเราที่รักทุกคน อันนี้ผมมาทักทายพวกเรา อีกครั้งหนึ่ง เป็นการจะบอกกล่าวกับพวกเราว่า Wake up ที่เราพูดถึง การตื่นขึ้น มันเป็น ภารกิจสำคัญ ที่พวกเราต้องมีประสบการณ์นี้ร่วมกัน ตื่นจากความฝัน ตื่นจากชีวิตเก่า ตื่นจากความรู้สึก ที่มันติดค้าง กลับมา Wake up ตัวเอง กลับมา สร้างแรง สั่นสะเทือน เหมือนระเบิดนิวเคลียร์หรือพลังงาน ซูเปอร์โนวาของจักรวาล ที่มันกำลังสั่นสะเทือนชีวิตของเรา ให้ตื่นขึ้น มาลุกขึ้นมาทำอะไรให้กับชีวิต และขึ้นมาทำอะไรกับตัวเองการ Wake up เป็นการตื่นอย่างแท้จริงของจิตใต้สำนึก เป็นการ เตรียม ตัวครั้งสำคัญ ที่จะทำให้เรา ข้ามพ้น อุปสรรคและสิ่งที่เราเผชิญอยู่ ไม่ว่าจะเกิดอะไร ขึ้นกับ โลกใบนี้ หรือไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับเรา พวกเราทุกคน จะต้อง พร้อมที่จะ เผชิญ กับ บททดสอบนั้น หรือแบบฝึกหัดนั้น ผมชอบพูดเสมอว่าจักรวาลไม่เคยส่งข้อสอบผิดให้กับใคร ความหมายของสิ่งที่เกิดขึ้น ในวิกฤต ของโลกเวลานี้ มันคือการ ค้นพบบทเรียน ที่ทำให้มนุษย์ ตื่นขึ้น จากชีวิต ที่มันเคยหลับไหลหรือแม้แต่ชีวิตที่มันผ่านมา และมันเป็นอดีตที่ทำให้เราต้องหลุดไปจาก สิ่งที่เราเคยชินสิ่งที่เราเคย เผชิญ แล้วกลับมายืนหยัดต่อปัจจุบันต่อวินาทีนี้ที่เรากำลังเผชิญกับ ชีวิตหรือบทเรียนใหม่ อย่าไป พะว้าพะวงกับอดีต แต่จงอยู่กับปัจจุบันและมองไปยังอนาคต เพื่อให้เราได้เห็นหนทาง ที่จะออกจากวังวน ที่จะสร้างไซเคิลหรือวัฏจักรใหม่ ที่ทิเบตบอกว่ามันคือการออกจากซัมซาราแปลว่าออกจาก วงจร หรือสังสารวัฏ ดังนั้นวิกฤตที่เกิดขึ้นในวันนี้ มีคำเดียวเท่านั้นที่เราต้องใช้กับชีวิตของเราในวันนี้คือ awake หรือ wake up ตื่นขึ้น จากสิ่งที่เรา ติดค้าง ตื่นขึ้นจากชีวิต ที่สลึมสลือ ตื่นขึ้นจากโลกใบเก่าที่มันสิ้นสลายไปชั่วพริบตา ที่มันล่มสลายต่อหน้าต่อตาเรา ไปเมื่อไม่กี่สัปดาห์หรือไม่กี่เดือนที่ผ่านมา ตื่นขึ้นเพื่อที่จะ wake up กับการใช้ชีวิตที่ไม่เหมือนเดิม กับการค้นพบคุณภาพหรือวิธีการใช้ชีวิตที่มี อะไร ที่มี ความสอดคล้องกับชีวิตของเรา ใช้ชีวิตอย่างยอดเยี่ยม ด้วยการ wake up ด้วยการตื่น เพื่อทำให้เรา เป็นอิสระจาก ชีวิตเก่าอย่างสิ้นเชิง เริ่มต้นใหม่ rebirth เกิดใหม่ แล้วตื่นขึ้นเพื่อที่จะหลุดพ้นจากการตื่นตระหนก จากความรู้สึกวิตก จากการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 ซึ่งหลายคน อยู่ในอาการซึมเศร้า บางคนอาจจะเป็นโรคเครียด และหลายคนกำลังรู้สึกวิตก กับสถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้น แต่วันนี้ถ้าเราไม่ตื่นจาก อารมณ์นี้ภาวะการนี้เราจะแย่ลงไปเรื่อยๆและในที่สุดเราก็จะไม่มีที่ยืน อยู่บนโลกใบนี้ และวันนี้ การที่มนุษย์